ดิฉันนางสาวฟซน,นีนาใบสัน,นีินะคะตำแหน่งนกักกายภาพบำบัดน,นะคะเป็นนจพโรงพยาบาลนาโนดดูแลคนพิการที่ทำงานในโรงพยาบาลนาโนดนะคะโรงพยาบาลนารโนดมีภารกิจในการดูแลผู้ป่วยแบบองรวมเป็นโรงพยาบาลชุมชนแห่งคุณภาพและความสุขที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการแบบองรวม โรงพยาบาลโนนะคะมีจํานวนคนพิการที่ทํางานจํานวนทั้งหมด8คนนะคะเป็นการจร้างงานจากบริษัทภายในจังหวัดนะคะจำนวน7คนและเป็นการจร้างงานจากบริษัทผ่านมูลนิธินวัตกรรมจํานวนหนึ่งคนก็คือนางสาวนาวพรจินดารัตน์นะคะตาแหน่งพนักงานประจําตึกหญิงนะคะโรงพยาบาลโนโรงพยาบาลโนมีนโยบายพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะโดยเน้นวิชาการ ฝึกการเรียนรู้โปรแกรมการจัดจำหน่ายผู้ป่วยทางคอมพิวเตอร์นะคะเน้นการใช้งานคอมพิวเตอร์และเน้นการประสานง,งานร่วมกับแผนกต่างๆนะคะเพื่อ,เ,อ,อเพิ่มความกล้าให้กับคนพิการนะคะก่อนมีการจ้างงานคนพิการเมื่อก่อนจำนวนเจ้าหน้าที่กับภาระงานในโรงพยาบาละคะ่ะจะ มีไม่เพียงพอเมื่อมีการจ้างงานคนพิการเพิ่มเข้ามาค่ะจะทําให้คนพิการช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ได้ดีนะคะเนื่องจากคนพิการมีศักยภาพในการทํางานมีการมีศักยภาพในการใช้คอมพิวเตอร์และสามารถประสานงานร่วมกับแผนกอื่นๆได้ดีคุณค่าต่อชุมชนนะคะเนื่องจากคนพิการนะคะเป็นคนมีเมตตามีจิตใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่านะคะ ทำให้เราได้คนพิการที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่มีญาติในตึกอะค่ะโดยที่ว่าคนพิการจะไปรับยาแทนส่งเล็บแทนผู้ป่วยที่ไม่มีญาติเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนพิการท่านอื่นในการทํางานมีการเก็บออมเงินทุกเดือน การจ้างงานคนพิการนะคะทำให้คนพิการได้เห็นคุณค่าในตนเองมีเงินเก็บออมที่สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ไม่เป็นภาระต่อสังคมค่ะสวัสดีค่ะ ด,ดิฉันนางสาวนาวพรจินดารัตเป็นผู้พิการทางจิตและพฤติกรรมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลบังและได้รับการจ้างงานมาแล้ว7ปีปัจจุบันได้จะรับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก่อนดิฉันได้รับการจ้างงานดิฉันว่างงานค่ะ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นปีที่สองที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลระโนดช่วงที่ดิฉันทำงานดิฉันได้ทำงานในตำแหน่งพนักงานประจำตึกและได้ทำงานเอกสารและบริการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ดิฉันเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ได้ดี เข้าร่วมสังคมได้แก่งานบูญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่และเข้าร่วมโมเดลวัลลัสิบบาทจำนวน3,600บาทต่อปีค่ะการส่งเสริมสุขภาวะของนิชันนิชันออกกำลังกายโดยการปั่นจัก,กรยานอยู่กับที่ วันละ30หน้นาทีรับประทานผากักและผลไม้ทุกวันดื่มน้ำวันละ8แก้วรับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันต่อโรคด้วยค่ะและได้ร่วมโครงการ90วันมหาสรรย์ของฉันปีละ2อซีซั่นค่ะ ขอขอบคุณบริษัทมิตซูวิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนให้ดิฉันได้มีงานทํามีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้มีเงินออมเงินเก็บไว้ในบัญชีธนาคารและมีรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะขอบคุณค่ะ